We will build it once again.
อ่า hello สวัสดี ผมเจ FahRenheit นี่คือรายการ Second Cast Gaming นะครับ อยู่เกมเดิมนะครับ Minecraft นะฮะ แล้วก็อยู่กับการลงดันที่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะพูดในการระหว่างขุดเลยเล่าเรื่องรอดอไปเมื่อวานเมาไปหน่อย แบบมันดึกแล้ว <laughs> แม่งเริ่มดึกเลยเพี้ยนๆไปหน่อย วันนี้ วันนี้ผมเล่นตอนเช้าครับผม วันนี้เป็นวันหยุดนะ ความจริงเป็นวันครอบครัว วันวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์ วัน วันเสาร์ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงดีวะ <laughs> พูดไม่ถูก มันเป็นเรื่องส่วนตัว เอาไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค มา ระหว่างตอนนี้แล้วก็มาเล่นเกมรอนะครับ ระหว่างรอทำธุระของเรา นะครับ เอาจริงมันก็ไม่ส่วนตัวมากหรอก ก็ไปหาแฟนบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แบบไปกินข้าว พาไปกินข้าวครอบครัวอะไรอย่างงี้ พ่อแม่อะไรอย่างงี้นะ โอเค เรา ตอนนี้รอบที่แล้วนี่มาทวนกันหน่อยว่าเรา ถ้าให้เล่าเรื่องต่อ <laughs> จำไม่ได้แล้ว นะ เพราะมันอัดคนละวันกัน <laughs> นะ โอเค ถ้าให้เล่าความเดิมตอนที่แล้วก็น่าจะมา เราน่าจะมาหาของเงินในดันนะครับ แล้วก็อยู่สักสองสาม part แล้วแหละ แล้วค่อยกลับนะครับ เพราะว่ามันน่าจะกลับยากหน่อย <laughs> นะเรามาลึกแล้วแต่ว่าพิกัดเราก็จำไว้แล้วครับ จำไว้ในไอ้ part ก่อนแล้ว ถ้าลืมผมก็ไปเปิดดูได้ใช่ไหมเออ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราต้องทิ้งขยะอะไรไปบ้างนะฮะ ว่าของแม่งเยอะมาก ตอนนี้แครอทนี่ห้ามเลยนะ ห้ามทิ้งนะแบบเพราะว่ามันแบบ มันหายากอะ่ะ เออ เข้าใจปะ มันหายากมาก โอเค เดี๋ยวเราทำที่ขุดเหล็กใหม่ก่อน จะพังแล้วเนี่ย โอเคครับผม ที่ขุดเพชรดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำไอ้นี่จะดีไหม เอา obsidian มาทำตัวตีบวก เออ แต่เราไม่มีหนังสือนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกลับไปทำที่บ้านนะฮะ เพราะว่า sugar cane เรามีอยู่ โอเค เดี๋ยวเราขุด obsidian โหไม่นานแน่เลยอะขุดขุดโอ้ผมเกือบไปยืนบล็อกนี่เลยล่ะ โอ้โห โอเค ผมคิดว่าเรา ผมอยากขุดสักประมาณ สักยี่สิบก้อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนแม่งเสร็จเลยแล้วกัน หรือว่าจะเล่าเรื่องดี คิดไม่ออก เล่าเรื่องอะไรดีวะ แต่พูดถ้าให้พูดถึงตำนาน obsidian นี่แม่งมีเยอะอยู่นะครับ แบบว่า ถ้าใครอยากแกล้งเพื่อนตอนขุด obsidian นี่ก็แค่เดินตัดหน้าก็ทำลายมิตรภาพมันได้แล้วอะเออ คือเข้าใจไหมแบบถ้าขุดอยู่แล้วแม่งแบบมีอะไรตัดหน้ามามันจะเป็นตีไง มันจะเป็นตีแทนที่จะขุดไงเหมือนมัน cancel ไปอะเออแล้วแม่งแบบต้องขุดใหม่ดูดิขุดนานมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาจับเวลาบล็อกใหม่กัน <laughs> ความจริงก็เคยมีคนจับเวลาแหละเดี๋ยวจับเวลาให้ดูกันในคลิปนี้ดีกว่า มา เอาบล็อกนี้เสร็จก่อน มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณสิบวิเผื่อผมเอานับเร็วไปก็บล็อกหนึ่งสิบวิครับ ถ้าขุด ขุดหกบล็อกนี้แม่งก็นาทีหนึ่งแล้วอะคือแม่งแดกเวลามากบล็อกไอ้หานี่ นะ แต่ว่ามันมันมีประโยชน์เยอะมากนะครับ เช่นประตูนรกหรือว่า portal อะไรต่างๆ เอ้ยไม่ประตูนรกก็ portal อันเดียวกันนี่หว่า ไอ้พวกไอ้ enchant table ไม่ก็ beacon นะครับ ประมาณนั้น ถือว่าแบบ ความจริงบล็อกมันก็สวยนะ สีดำๆมืดๆแบบเพราะบล็อกมันอยู่นานไง texture ก็อยากให้อัปเดตมาก แต่ว่า หิน obsidian ของจริงมันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ ผมเคยเปิดเปิดในหนังสือเจออยู่ มันเป็นหินแบบ ภูเขาที่อยู่ในภูเขาไฟไม่รู้เรียกว่า obsidian เปล่าแต่แต่เคยเห็นมันอะ เห็นในหนังสือแวบๆตอนเรียนนี่แม่งรู้เลยว่ามันใช่อ่ะ เก้าเองเหรอ ไม่พอนะ ความจริงประตูนี่เราเอาถังลาวาทำก็ได้นี่หว่าแต่ขี้เกียจอะ เออ เราขุดไปดีกว่า แบบอยากเคลื่อนย้ายให้ง่ายหน่อยครับผม ไม่อยากมีปัญหาอะไรแบบลาวาไฟไหม้ไฟป่าอะไรอย่างงี้ เราขุดกันแป๊บเดียวพอไม่เป็นไร คาดว่าเรากลับขึ้นไปบนโลกเนี่ยไม่ใช่บนโลก ก <laughs> ลับขึ้นไปบนพื้นดินเนี่ย เราอาจจะได้ไปนรกกันบ้างนะครับ เพราะว่าเรามี obsidian แล้ว ไปทำอะไรก็ไปหา Nether Fortress นะฮะ แล้วก็มาทำยาบ้างอะไรบ้างตามภาษา Exploration Update นะครับ คือ Minecraft เวอร์ชันนี้มันเป็นแบบอัปเดตการผจญภัยอ่ะ เออ ว่าจะว่าจะสร้างบ้านไม่ใหญ่มากอะแต่โรงงานเยอะๆหน่อย เข้าใจไหม เออทำเป็นถนนถนนเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยให้แบบเป็นเมืองๆอ่ะ เออ นี่คือความคิดผมนะครับ ในการเล่นเวอร์ชันนี้นะครับ ต่างจากเวอร์ชันเก่าๆนะครับ เช่น หนึ่งจุดแปด เนี่ยผมจะทำเป็นบ้านใหญ่ๆนะครับ แบบ บ้านไม่ใหญ่แบบโอ้ อุ้ยน้ำมันหมดตรงนี้ <laughs> เอา bug เอา bug เออ คือแม่ง ตะกี้ถ้าน้ำหมดตรงเนี้ยแล้วแม่งถ้าเราตกไปพอดีแม่งตายอะเว้ย ขึ้นมาไม่ทัน ขึ้นมาทันแต่ว่าอาจจะอาจจะแบบอาจจะด้องได้อะพอน้ำมันก็ผลักตรงนั้นต่อ มีโอกาสตายสูงครับ เราใช้ประตูกี่อันวะหนึ่งสองสาม สี่ห้า แปดสิบ โอเคเหลือๆไปเราไปลงดันก่อนดีกว่าครับผม ด่านที่เราจะไปก็น่าจะเป็นทางนี้สินะหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ทางนั้นเรามาแล้ว เราต้องมาทางนี้ดิ ทางนี้หรือเปล่าวะ ลืมอ่ะ อุ้ย ทางนี้มันเป็นทางที่เราลงมาตอนแรกใช่ไหม เออใช่ใช่อุ้ยเดี๋ยว อะไรติดเมาส์ <laughs> ดูแม่งนึกว่าตัวอะไรมาบิน โอเค อ๋อเหล็ก ตอนตอนมีที่ขุดเหล็กมันขุดช้าเลยไม่ค่อยอยากขุดเท่าไหร่ ทางนี้ยังไม่ได้มาครับผมเราลองลองไปดูกัน ขุดถ่านดีกว่าเพราะว่าถ่านเนี่ยเราขุดง่ายแล้วไม่มีอะไรนะ ไม่มีตัวอะไรมานะโอเค มาคือระหว่างขุดเนี่ยก็ต้องแบบระวังตัวหน่อย ถือว่าเป็นแบบ สัญชาตญาณในการแบบนักแร่นะครับนักขุดแร่นักลงเหมือง โอเค ไป ของมันเต็มหรือเปล่าเนี่ย ของน่าจะเต็มแล้วตอนนี้ ของตัวเราเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราใช้แท่งไม้ทิ้งไปเลย โอเคครับผม โอ้ lapis lazuli มีซอมบี้อยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ ว่าละ นี่ เอื้อมไปตีมัน เอื้อมมือไปตีมัน โอเค part นี้ก็ลงดันต่อจาก part ที่แล้วก็น่าจะ โอ้ โอ้ ต่อยแรงมากเพื่อนละ โอ้ มันต่อยแรงมาก ต่อยกันเดินลงมาข้างล่าง อุ้ย แครอทมัน drop ง่ายจังเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่ตีเอาตีเอาจะได้ ได้มาแต่ละอัน เอ้ย มันขึ้นไม่ได้วะ มันต้องแบบ กระโดดเลี้ยวขึ้นไปได้ดิ เออเนี่ย หรือว่าผมไม่ได้ Minecraft นานไปไหนวะ ก็เลยกระโดดแบบนี้ไม่ค่อยได้ โอเค ถ่านนี่ ยังไม่ไม่พอว่ะ เดี๋ยวถ่านไม่น่าเยอะแน่ๆเลย ระหว่างรอเราเผาเหล็กรอดีไหม ก็ดีนะ โอเค เอาแบ่งครึ่งมาอย่างนี้ แล้วก็คนละครึ่งไป อ่ะ เผาแค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวมันล้นกับไอ้หกสิบ ไอ้กองหนึ่งของเรา แล้วมันจะ <laughs> ความจริงอยากเผามันเหมือนกันนะ จะได้มาทำเป็นบล็อกอะ แล้วก็มารวมกันจะได้ง่ายๆหน่อย แต่ว่า เท่าที่ดูๆแล้ว <laughs> น่าจะ น่าจะเต็มตัวนะ ก็เลยแบบ เผาทีละยี่สิบดีกว่า โอเค คือลงดันแบบเนี้ยแบบ ความจริงมันมีกล่องนะ กล่องสำหรับลงดันอยู่ไอ้ ไอ้กระเป๋าอะ คือยังคราฟไม่ได้อะ ไอ้ shulker box อะ คือผม โอ้ โอ้ กูนึกว่าเสียงมึงอยู่ไหน นะ นะ โอ้ โอ้ Hello my friend โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่สวยเพื่อน ไม่สวยนะ ไม่สวยนะ โอ้ โอ้โห ฐานนี่พามาเจอดันใหม่จริงๆ เขาถึง เขาถึงว่ากันว่านะ โบราณเขาว่ากันว่าในสุภาษิตไมคราฟนะว่าให้ขุดเจอถ่านให้ขุดถ่านนะครับ เพราะว่ายิ่งขุดถ่านเยอะเท่าไหร่ยิ่งเจอเพชรเท่านั้น โอ้โห แม่ง ใช่ว่ะ เพราะถ้าไม่ไม่ขุดถ่านก็เผาเหล็กไปได้ หรือว่าจะเอาไม้มาเผาวะ เออ มันก็ได้เหมือนกัน เออ พูดอะไรของวันนี้เริ่มงงแล้ว ว่าเช้ามาเพิ่งตื่นไง อยาก อยากมีคลิปลงไว้ตอนวันอาทิตย์นะครับ โอเค อ่า ยังไม่เสร็จเหรอ เรามา จัดเตรียมขยะก่อนดีไหมเนี่ย ไอ อันนี้น่าจะรวมเป็นบล็อกที่แบบประหยัดที่หน่อยๆ ไอเนี่ย จุ๊บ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 เหลืออันนึงว่ะ เก็บไว้ มันก็เท่าเดิมนี่หว่า ใช้สองช่องเหมือนเดิม งั้นนี้เราทำเป็นไฟแช็กแล้วกัน เพื่ออะไรวะ ดู แล้วก็อะไรอีกดีวะ มันรวมไม่ได้แล้วอะ เท่าที่รวมได้ก็รวมไปแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นหมดแล้วอะนะ ซอมบี้ก็เอามากินยามหิว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ไป เฮ้ย โตคาราฟก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวไม่มีไม้จะชิบหายเอา ในลงในดันนะครับ ไป เราลงต่อกัน คาดว่าน่าจะสอง สอง กลับ กลับน่าจะนานอยู่ ขากลับเนี่ย เพราะว่าลงมาลึกมาก นะ ไม่ลึกดิ มันลงมาไกลอะนะครับ ลงมาไกลมาก นี่เราวายอะไร วายยี่สิบสอง น่าจะ ไม่น่าจะเจอเพชรนะฮะ เดินไปเดินมาทำไม กำลังถามใจตัวเองอยู่ว่าดันนี้มันดีต่อใจไหม เออดีต่อใจทีไรพังทุกทีเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย เออโอ้ โหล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  อืม ขึ้นมา ซอมบี้ป่ะ ได้เห็นแสงน่าจะเป็นลาวาตรงนั้น จะตายเนี่ยกูจะตายเนี่ย <laughs> เดี๋ยว บ้านเราไม่มีเห็ดใช่ป่ะเอาเห็ดกลับไปกันเผื่อไว้ทำฟาร์มเห็ด คือไม่เคยทำฟาร์มเห็ดให้ดูเลยอะอยากทำให้ดูอยู่เหมือนกัน ทางนี้มีแต่เหล็กว่ะ เหล็กแล้วเหล็กเนี่ยผมจะไม่ค่อยขุดเนี่ยเพราะว่า เราสามารถทำฟาร์มเหล็กได้ใช่ไหมล่ะเออก็เลยไม่ได้อะไรกับมันมากเท่าไหร่เรื่องเหล็กนะครับ ที่หนักเนี่ยจะเป็นพวกเพชรมากกว่า เพชรกับเพชรเพชรยังเอ๊ะ redstone อ่ะเพราะว่ามันปั๊มไม่ได้ไง นะใครถ้าใครบอกเปิด creative mode ปั๊มจะ เอาดาบเหล็กฟันหน้าแบบซอมบี้นี่ให้ ฟันโอ๊ย drop อะไรมาเฮ้ย drop ง่ายจังเดี๋ยวนี้ potato ก็มาว่ะ โอเคผมไปอย่างนี้กันบ้าง ทางนี้เป็นมันลงไปข้างล่างได้เห็นปะ อุ้ยมีเห็ดแดงว่ะ เออไม่ใช่เห็ดแดง ดอกไม้อ่ะโอ้มีโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยตีรัวไปกันเอ้ย อุ้ยตายตายกูตาย เงี้ย เราเห็นนะ เราเห็นนะนะ โอ้โอ้โห โอ้โห ตู้หูตู้หู ตู้หู อุ้ยกินกินกิน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกินก่อนไหนๆก็เอามาแล้วกินกันได้ไปลกช่องด้วย โอ้กินก่อนเลย โดนที่อนาถสุดในชีวิตเลยเนี่ยตั้งแต่เล่น Minecraft มาคือโดน skeleton ยิงแล้วกินแอปเปิลทอง <laughs> โคตรเกินไปเราเคยมาเหรอ เคยมาแล้ววะตรงนี้งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกัน นะครับ โห โคตรโคตรอนาถมันจะพังแล้วคือเราผมไม่มีโล่อะไม่เขียดขาแบบไม่ชอบโล่อะ ชอบถือท็อตลงดันมากกว่ามันสะดวกดี โอเค แต่ว่าถ้าแบบมันจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้เนาะ โล่เนี่ยเพราะเขาอัพเวอร์ชันใหม่ให้เราอุ้ยข้างบนมีอะไรแดงๆโอ้ เอาโอ้โหแม่งมีค้างคาวบล็อกทาง บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย อืม ไป เดี๋ยวเราไป ไอ้ตรงที่มีลาวากันตรงอ่านี่ไงเจอละ น่าจะไปทางใหม่ได้นะครับผม ตรงนี้เลย โอ้โห ดูมันดูมัน เดี๋ยวธนูมาสู้มันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวดิ อะไรโอ้ยอะไรแล้ว ลงไปข้างล่างมีไหมไม่มีทางลงไปข้างล่างเลยเหล็กเยอะ กองหนึ่งก็พอแล้วจริงๆถ้าไม่ใช้อะไรขนาดนั้น โอ้โห ไป อย่าไปกลัว ลงดันแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะแบบไม่มีภาพสวยเนี่ยแม่งสบายตาดิ ไม่ต้องมันหนักหนักหนาสาหัสอะไรบ้างตะกี้เดินผ่านนี่ไป โอเค ทองนี่ทำอะไรได้บ้างวะนอกจากรางรถไฟเนี่ยกับแอปเปิลทอง รู้สึกไร้ประโยชน์นะทำฟาร์มทองมาทำไม หรือหรือเวอร์ชันนี้เราจะไม่ทำมันดีฟาร์มทองไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว มันทำได้แค่แอปเปิลทองไง แต่ว่า มันก็มีอะไรได้เยอะๆอยู่แต่ที่จำเป็นมากๆก็เห็นแค่รางรถไฟกับแอปเปิลทองนี่แหละ นะแต่ว่าก็ต้องทำอยู่ดีเพื่อให้มันแบบ map เราสมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อความเท่ของ map เรา เราจะทำมัน เราต้องไปโอ้โห โอ้ย ตกใจหมดเลยนี่ โอ้ Hello my friend Hello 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 ระเบิดมาเลยเพื่อน creeper ระเบิดโอ้เป็นไงล่ะเอซิด โอ้ my friend my friend อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม จะไปหาเพชร โอ้ หลบอยู่ทำไมวะ เฮ้ยเริ่มลึกแล้วว่ะตรงนี้เริ่มลึกแล้ว เสียงโอ้ ไอ้ เฮ้ยสู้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 เฮ้ยเพชรว่ะ เจอเพชรขอบคุณนะที่เรียกอ๋อมึงเรียกใช่ไหมขอโทษโอ้มันเรียกเราไปหยิบเพชรว่ะครับตะกี้แม่งไม่น่าฆ่ามันเลย โคตรเซ็ง โอเคโอเคเดี๋ยวไปขุดเพชรนะขอโทษนะ โหแม่ง โอ้ แซดเลยอะโหเศร้าเลย สองเม็ดเลยนะ มีอีกไหมไม่มีเหรอ ไม่มีซ่อนๆหน่อยเหรอหมดแล้วจริงๆด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่ามันเรียกว่าเราเอาเพชร ตอนนี้แล้วก็แบบเก็บแร่ที่มันตอนนี้เราแบบยังไม่อุ้ยคือเหตุผลที่ผมมาลงดันคืออะไรไหมคือเพชรกับ redstone เว้ยแต่เพชรคืออันดับสอง redstone คืออันดับหนึ่ง <coughs> จะไปทำวงจรเออ ทิ้งไงดีอ่านี่ ทิ้งนี่ไป ทองมันเต็มแล้ว <laughs> อ่า อันนั้นซอมบี้มันต้องไปกินฉุกเฉินนะ งั้นเรา โหไม่มีอะไรจำเป็นจำเป็นทั้งนั้นเลย ช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้อง เผาอะไรกันสักหน่อยนะครับแถวนี้ มีอะไรปะ มี redstone จะเผาแล้วก็รวมบล็อกเป็นบล็อกใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะอ๋อซอมบี้ villager นี่ถ้าไม่มีซับไตเติลนี่ไม่รู้เนี่ยว่ามันเปลี่ยนเสียงอะ ดูมันดิดูเสียงมันดิไหนวะ ที่ไหนอะ ไหนอะ เสียงโหเสียงโคตรใกล้อะ ไหนวะไหนวะ นี่ไงเจอแล้วเจอดันละ ดูดิฮัลโหล เสียงมันหลอนมากเลย สมแล้วที่เป็น Exploration Update น่าน่าเล่นขึ้นจริงๆนะครับสุดยอดอย่าลงมาใส่หัวคุณนะ ขอลองทีนะ เต็มอ่ะ <laughs> เต็มเลยอ่ะโอ้ยทิ้งนี่ไม่ได้นะ เอาที่มันจะเป็นจะเป็นมาก่อนแล้วก็มาเผารวมกันไว้ โอเคตั้งเตา ฟาร์มกันก่อนแคมป์แคมป์ แคมป์ก่อนไม่ไหว ถ่านพอไหมเนี่ยเผาไปก่อนแล้วกันโอ้ คนละครึ่งนะ สิบหก โอ้ ดีนะเห็นก่อน หางตาเหลือบไปมอง เผาแยกๆกันเผาเร็วๆนะจึ๊บ เอาทีละสิบหกอะน่าจะโอเค มันใช้ถ่านกี่ก้อนวะเนี่ยถ่านไม่พอ <laughs> ขุดถ่านน้อยอะเออเครียดขุดอะเข้าใจปะ อารมณ์แม่งแบบต้องมาขุดอะไรที่มันไร้ไร้สาระแต่ว่ามันจะเป็นที่สุดอะ เออเหมือนพอพอตัดไม้เฮ้ยแบบเล่นกับเพื่อนแบบเฮ้ยเพื่อนไปตัดไม้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งแบบไม่ยอมไปตัดอะเพราะแม่งน่าเบื่อ โคตรเซ็งนะเนี้ยเซ็งจริงเลยจริง โอเคเดี๋ยวเราเผาเลยกันต่อนี่ครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งครึ่งชึบ ครึ่งชึบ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  อันนี้ครึ่งไม่ได้ใส่เพ่งไปก่อน ชึบชึบแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งชึบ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  ชึบ ชึบโอเค นี่ต้องเพิ่มถ่านไปหน่อยขุดถ่านก่อน โอเคเดี๋ยวเราเผาแล้วรวมกันก่อนนะครับแล้วจะได้แบบมีที่ให้มันเยอะขึ้นหน่อย ความจริงเนี่ยขยะผมก็เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวขุดหลุมฝังขยะก่อน ปึ๊บปึ๊บ เจอเหล็กด้วยวะ เอานี่ใส่ลงไป แต่เนื้อซอมบี้เอาอยากเอาไว้กินแบบฉุกเฉินจริงๆนะ มันมันยื้อได้เดี๋ยวเก็บเนื้อซอมบี้มาดีกว่า ไม่เอาไม่เอาเนื้อซอมบี้มันไม่ใช่สิ่งไร้ค่าอะไรนักหนาให้หมากินแล้วมันก็ผสมพันธุ์กันได้นะเว้ยเป็นไงมันยังมีประโยชน์เนื้อซอมบี้อ่ะ จริง ถ้าเนื้อซอมบี้เอาไปเผาได้แล้วแบบได้แบบหนังมาอะไรอย่างงี้น่าจะดีอยู่นะ เพราะว่ามันแบบมันก็เป็นเนื้อของซอมบี้ไหมเผามันก็เป็นหนังของซอมบี้ป่ะวะ ไม่รู้อะ ตะกาที่อะไรกูเนี่ย โอเคเดี๋ยว อ่า เพราะมันจะจะเรียบเรียงของยังไงดี ตอนนี้ลาพิษเรามันเยอะเราน่าจะรวมรวมเข้าไปหน่อย รวมมันเข้าไป เข้าอีก ซึ่งมีเศษสี่เราควรทิ้งแม่งไป นะเพราะว่ามันเปลืองที่เรา นะครับตอนนี้ในสโตนถึงมันจะเกินมาเท่าไหร่ผมก็จะไม่ทิ้งมันเด็ดขาด นะเธอมาห้าเลยวะ ทิ้งแม่ง อ่านี่ทิ้งแม่ง มีอะไรอีก ไม่มีละ ตอนนี้เหลือเหล็กที่เรารอการเผาอยู่ ซึ่งระหว่างนี้เราควรขุดถ่านเราครับผมมา ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะฮะ ไม่ควรเอาเวลาไปทิ้งทิ้งขว้างๆกับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งข้างหน้าไม่มีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ กูกลัวมากกูไปดูก่อน ข้างหน้าหรือด้านซ้ายเราก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราเปิดทางข้างหน้าก่อน มันลึกว่ะ มีเสียงน้ำด้วยโหลึกมากเลย โหลึกจริง ไปได้ยาวเลยนะตรงนี้เอาไม่ขอถอนคำพูดนะ โอเค ตรงนี้ตันนะผมโอเค เรากลับ เหล็กคือแบบ ฟาร์มพอคนทำฟาร์มเหล็กเป็นมันจะไม่อยากขุดอะเข้าใจปะ <laughs> จะไปรอ auto ดีกว่าถ้าจะต้องการจริงๆนะครับ ไป มันจะเสียโอ้ มันจะเสียตรงทำรางรถไฟนี่แหละตอนแรกเราต้องมีเหล็กพอตัวทำรางรถไฟก่อนนะครับเพื่อลาก เอ็น พี ซี นะฮะ ถ้าถ้าแบบขี้เกียจอะนะ ถ้าขยันหน่อยก็ค่อยๆดันมันมาใช้ลกรางอันเดียวพอ ค่อยๆลากมาครับทำได้ โอเคส่วนทองนี่ก็ไม่รู้จะมาทำอะไร แต่ไหนๆเราก็เอาแอปเปิลทองลงมาแล้วเดี๋ยวเราทำเป็น golden apple ดีกว่า ทำแม่งให้หมดนี่แหละ โอเคมาเอาไว้กินฉุกเฉินแบบตะกี้แบบ ถ้าไม่กินผมรู้สึกว่ามันต้องตายนะตะกี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า นี่เผาเสร็จแล้วเหรอโอเคขอบคุณครับ จะมาหล่อยทำไมเนี้ย เหมือน part นี้เราแบบมา มาเตรียมตัวก่อนนะเนาะ เหมือนเตรียมตัวนะจริงๆแบ่งครึ่งมา ใส่ไปเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ อันนี้เสร็จยังจึ๊บ โอเคเหล็กนี้เยอะมากเลยดูดิเห็นปะเยอะจริงอ่ะ สิบเอ็ดบล็อกแล้วอะนี่ลงแค่รอบเดียวเองคือผมไม่ได้หาเก่งนะแต่ว่ามันมันมันโหลอะเข้าใจปะ มันโหลเกินไป <laughs> นะครับเดี๋ยวเราอ่ะ โอ้ก็ยังมีเหลืออยู่อีกว่ะ โอเคเดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่ง อันนี้เสร็จละเอานี้มาช่วยกันเผาอะ จึ๊บ อ่ะใส่ไปโอเค นี่ใส่มาอีกอ่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค ผมมีทำชุดเกราะเพชรดีไหมเหลือสองอันพอดีเลยเอาไปทำไอ้นี่ โต enchant ดีปะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะทำไว้นะครับ เพราะไงเราก็ใช้อยู่ดี โอเคทำแม่งเลยแล้วกัน คือชอบชอบชอบเสื้อมันอะผมชอบสีฟ้าส่วนตัวไม่งั้น skin จะเป็นสีฟ้าไหมก็เลยชอบเสื้อสีฟ้านะครับกางเกงสีอะไรก็ช่างมันโอเค ไป โอเค เหลืออะไรเนี่ย เหลือทองนะครับ ทองความจริงนี่ เรา ผมอยากให้มันแบบพอดีอ่ะพอดีบล็อกมันไม่พอดีเห็นปะ อันนี้ได้มาเจ็ดเอ้ยก็พอดีนี่หว่าเก้าบล็อกโอ้พอดีบล็อกเลยเนาะโอเคขอบคุณครับ ต่อไปก็มีอะไรที่เราต้องทิ้งอีกธนูนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อต้องใช้นี่ด้วยนี่ด้วย แต่ท็อตนี่มันโอเคท็อตนึงเริ่มร่อยหรอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ นะ ดึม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 ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ โอเคไป นี่เรามาไกลมากนะดูพิกัดดิ สามร้อยบล็อก แล้วคือค่อยๆเดินมาจากข้างล่างไง ไปทางไหนต่อวะ ลืม ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ ข้างบนมีเสียงลองขึ้นไปดู ลองไปดูกันเพราะว่าเราต้องแบบสำรวจไปเรื่อยๆไง เดี๋ยววะ เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหนจ๊ะ เจอแล้วจ้าโอ้โหมาเต็มจ้าโอ้ โอ้โหโอ้โห กูมีกรอบเพชรนะเว้ยไม่กลัวเหรอ กรอบเพชรนะเว้ย กรอบเพชรนะเว้ยโอ้โหไม่งมาเยอะว่ะข้างหลังเยอะจริง ดันเข้าไปก่อนดันดันดัน โอ้ย โอ้บล็อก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  ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไอ้นี่ไปก่อนทำมาไม่ไม่กินวะ คือไม่ได้งกทองไงก็เลยทำทำไปว้าเปิดนิดหน่อยเปิดหน่อยไม่ได้นะ เงี้ยเงี้ยว้ามึงยังหามุมยิงได้ไงเดี๋ยวกูมุดก่อน มุดมุดมุด อ่าเป็นไงล่ะ ไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึงเฮ้ยอยาโอ้ยจะระเบิดเอ้า โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยให้มันยิง creeper ดีไหมเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้เป็นเพลง <laughs> ได้เป็นความบังเอิญมากเลยอะ คือสำหรับน้องๆที่ไม่รู้นะครับก็คือ skeleton เนี่ยยิงยิง creeper ตายเนี่ยจะได้แผ่นเพลงสุ่มนะครับว่าจะได้แผ่นอะไร สำหรับใครไม่รู้ว่ากดมุมขวาบนของคลิปนี้นะครับจะมีวิธีสอนอยู่ นะครับผมเคยทำไปแล้ว <laughs> ได้แผ่นสิบโอ้แผ่นแม่งหลอดเลยนะแผ่นนี้ โอเคไม่เป็นไรครับผมไป โอเคครับตะกี้ภาพอาจจะตัดไปเล็กน้อยครับผมแต่ว่า คือตรงนี้มันมี creeper จะอธิบายให้ฟังคือ ผมบอกว่ากำลังจะไปต่อแล้ววิ่งมาตรงนี้แล้วเห็น creeper ก็เลยจะไปฟันมันนะครับแล้วแล้วตอนนั้นคลิปไอเข้าใจไหมว่าผมใช้โปรแกรมอัดที่แบบ มันพอ พื้นที่มันเต็มแล้วมันจะตัดอะ คือตัดไม่ใช่เป็นไรหรอกแต่ว่า มันในเนี้ยมันมันเด้งไป Windows อะแล้ว creeper มันระเบิดอะ ผมโดนเกือบตายอะเข้ามาแล้วมันก็มีซอมบี้มาซ้ำอีกอย่างเงี้ยเนี่ยมันเดินมาจากไหนไม่รู้ไอ้พวกเนี้ย นะอันนี้ผมทิ้งขยะไปแล้วทิ้งขยะตรงนี้ไปเฮ้ยได้พวกมาเหรอขอบคุณครับ คือแม่งมาพอดีแล้วแม่งแบบโอ้เกือบตายอะเสียแอปเปิลทองเลยอะเนี่ย ตะกี้คืออยากให้อยากเห็นแบบเหมือนสู้สู้ตรงนู้นอะ สู้ตรงตะกี้คือแม่งโคตรแย่ ช็อตตะกี้แบบ คนทำโล่นะจริงๆดังนั้นเราจะไม่รอช้าในการทำโล่ครับผม เราจะมาทำโล่กัน คือทำโล่เพราะอะไรไหมเข็ดอะ คือถ้าโดนอีกจะตายแน่นอนอะเออ ไม่ไหวนะ เฮ้ยเกือบตายอะตะกี้โอ้ สุดตีนอะ ทิ้งอะไรไปดีวะนี่แล้วกัน นี่เลยครับผมเราจะ สอนน้องๆทำโล่นะฮะก็คลิกขวาใช้นะครับ <laughs> โอเคไม่ควรไม่มีโล่ในการลงดันนะ โอเคไม่งั้นเป็นแบบเมื่อกี้คือคลิปมันตัดเลยดีแล้วแบบเข้ามามันก็ระเบิดแล้วก็หนีไม่ทันอะเข้าใจไหม คืออยากให้นึกภาพอะเออมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกจริงๆนะ คือแบบมันตัดไปแล้วมันมันอยู่ตรงหน้าเลยแบบ surprise motherfucker อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ โอ้อย่างนี้ไงโอ้โอ้โห surprise motherfucker แม่งเอ้ย ยิงเอ้ยยิง creeper ยิง creeper อ่ะอ่ะเออเออเออลงไปดิลงไปดิมึงอะอีลงไปดิเฮ้ยไม่ได้กินกูหรอกฮะโอเคครับผมไปขุดขุดเหมืองกันต่อนะครับเราเดี๋ยวขุดอีกสักแป๊บหนึ่งก็พอละนะครับขุด redstone อีกแป๊บหนึ่งชิวๆนะฮะตอนนี้เราควรทิ้งขยะนะฮะโอเคเราควรทิ้งไม้ไปเพราะมันเยอะเกินแล้วก็หินหินนี่ตะกี้เพิ่งทิ้งไปมาอีกแล้วเหรอคือหินเนี่ยมันก็จำเป็นนะแต่ว่าในดันเนี่ยเราสามารถหาได้เรื่อยๆเว้ยเฮ้ยเพชรอีกแล้วอะโอเคครับผมขอบคุณครับ Thanks for donate <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกอ่ะตลกอ่ะอุ้ยมึงวิ่งมางี้นี่กูดีนะกูรู้ทันกูวางน้ำไว้แล้วกูวางน้ำไว้แล้วกูวางน้ำอืมวางน้ำไว้แล้วดอกเกาะทองให้กูด้วยเป็นรางวัลปลอบใจ Thanks for donate ครับผมชอบแบบติดติดคำนี้มากเลย <laughs> คือแบบเวลาใครมาแจกของให้ก็ Thanks for donate ครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราทิ้งอะไรไปอีกดีวะเตาเผาครับได้เรื่อยๆโอเคไปเอาเพชรกันดีกว่าครับผมอุ้ยทำไมน้ำมันไหลเร็วจังเหมือนแรกนะตะกี้เด้อเอาเพชรกันดีกว่าให้เดานะมันต้องเป็นลาวาไว้ข้างล่างนี้ทำงี้เลยได้เร็วก้อนเดียวเหรอขอบคุณครับก้อนเดียวก็ขอบคุณครับนะขอบคุณจริงๆเลยนะโอเคก้อนเดียวก็ก้อนเดียวจริงดิโอเคหาอีกนิดนึงได้ไหมอะเหมือนผมเห็นแวบๆนะตะกี้แล้วลองไปดูกันดีกว่าคือถ้าแบบส่งเรื่องไปแบบว่าอยากให้อัปเดตอะไรได้เนี่ย Minecraft สิ่งอัพสิ่งที่อยากให้อัปเดตครั้งอันแรกคืออะไรรู้ไหมสำหรับผมตัวผมเองเนี่ยคือนี่เว้ยคืออยากได้เรือที่มันว่ายบนลาวาได้อะเรือ obsidian อะมันเคยมี April Fool Day มาอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นจริงนะฮะเออต้องทิ้งนี่หานี่ไปละเพราะว่าเรามีแอปเปิลทองแล้วก็สเต็กอยู่นะครับแล้วก็หินเพราะว่ามันเก็บของสำคัญที่สุดในชีวิตของผมไม่ได้ redstone นะครับบางคนเนี่ยถ้าใช้ถ้าใช้เป็นก็ไม่น่าจะจำเป็นมากหรอกมั้งแต่สำหรับไอ้โต๊ะค้าผมหายไปไหนวะอันหนึ่งเถือทิ้งไม่แน่เลยแต่สำหรับผมวางตรงนี้แม่งเลยสำหรับผมเนี่ยแม่งจำเป็นมากเลยนะ redstone เนี่ยเพราะว่ามันทำแบบให้ชีวิตสะดวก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 สบายขึ้นนะครับมันเห็นเพชรตรงโน้นอะใช่ปะไม่ใช่เหรอไม่ใช่เว้ย redstone นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละแต่อยากไปต่อนะอยากไปต่อไปอีกนิดนึงแล้วกันพันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมคืออยากอะความอยากส่วนตัวเข้าใจปะแล้วว่าจิตวิญญาณในจิตวิญญาณในการเล่น Minecraft นะครับเล่นแล้วเล่นอีกอุ้ยมืดว่ะ โอเค ไปขุดกัน redstone นี่ถือว่าเป็นชีวิตจิตใจของผมเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมากลับบ้านกันนะครับสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเดินอีกนิดนึงดีกว่าเผื่อมันมีอะไร ผมคิดว่า มันน่าจะมีอะไรอีกนะ ที่ไม่ใช่ red ไม่ใช่ redstone เนี่ย มันได้เวลเยอะเนี่ยเวลสามสิบเราเห็นปะไปกลับบ้านไปตีบวกสบายๆเลยชิวๆเลยนิ่มๆเลย easy way easy life นะฮะ โอเค เออ ข้างบนไม่มีแล้วเนาะ เด็กดอกมาอีกแล้วอะโอ้โห นี่ โอเค เท่าที่ดูน่าจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าเราเก็บ lapis เพิ่มไม่ได้ใช่ไหมทิ้งนี่ไปก็ได้ ไฟไหม้โตครับ โอเค เท่าที่ดูน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมเช่นเดิมครับไว้เจอกันใหม่โอ้เดี๋ยว ไอตัวป่วน เดี๋ยวคลิปจะตัดอีกไหมเนี่ยคือรีบจบเพราะมันตัดไง โอ้ <laughs> คือคือลบตะกี้ไปลบคลิปเก่ามาไอคลิป part ที่สี่มานะครับ แล้วก็ค่อยค่อยอัดเพิ่มนะฮะ คือ external ไม่พอ <laughs> ต้องลบอะไม่งั้นมันเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวไม่สนุก โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชอบก็อย่าลืมติดตาม part ต่อไปว่าเราจะกลับบ้านกันได้หรือเปล่านะครับ บ๊ายบาย